เราได้พบการเคลื่อนไหวของขบวนการนี้เป็นครั้งแรก มันเป็นการปฏิวัติที่เริ่มต้นขึ้นในประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งทางตะวันออก ภูมิภาคนี้กำลังต่อสู้กันด้วยสงครามกลางเมืองที่ชั่วร้าย ซึ่งภายนอกอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่สงครามปฏิวัติเล็กๆ แต่จริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางทหารเลยทีเดียว GRM คือกลุ่มกบฏที่ล้มล้างรัฐบาลอาหรับและก่อสงครามอย่างใหญ่โตลุกลามอย่างกับไฟป่าจนไม่สามารถที่จะควบคุมได้ พวกเขาไม่สนใจที่จะเจรจาต่อรองใดๆ และต้นเหตุของสงครามนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา การปฏิวัติครั้งนี้ถือว่ายากเกินกว่าที่จะควบคุมได้ เราได้รับคำเตือนให้พร้อมทำสงคราม เวลาพูดคุยของเราจบแล้ว โดนสู้โจมตีเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เฮ้ยนั่นมันบ้องกัญชา ถุยนั่นมัน อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี เออระเบิดเป็นโกโก้คันเลยรถกู เหลืออะไรให้เล่นบ้างวะเนี่ย เล่นยิงกูสเละหมดเลยชิบหาย พวกเราบาดเจ็บเราต้องการการอพยพ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็กำลังชมช่อง Zenzozay Channel อยู่นะฮะวันนี้เราอยู่ในสภาพสงครามกับเกมที่มีชื่อว่า Call to Arms นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเล่นเนื้อเรื่องอย่างดูเดือดเลย เราไม่มีเวลามากพอแล้ว คนของเราตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายทางทิศเหนือ เราต้องรีบใส่เกียร์เดินหน้าไปช่วยเขาด่วนเลย แล้วเราจะไปช่วยเขายังไงวะเนี่ย กองกำลังมีทั้งหมด แปด คนนะ แต่ว่าเราบังคับได้แค่ สี่ คนเอง อ่ะก่อนอื่นสั่งให้เข้าที่กำบังก่อนเลยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยนะ เวลายิงสู้เขาจะได้ได้เปรียบอยู่นะ โอ้โหที่เขาให้มานี่ถือว่าเป็นหน่วยที่สำคัญเลยนะหน่วย Ranger เลยไม่ธรรมดานะ แสดงว่าแค่แปดคนนี่น่าจะสามารถสู้กับคนทั้งกองทัพได้เลยทีเดียวคำสั่งเขาบอกให้เราไปแอบถ้ำมองแล้วเราก็มาแอบถ้ำมองดูอยู่หลังกำแพงก่อนนะ มีอะไรโผล่มาอ่ะลองดูเป็นโหมด first person แล้วกันน่าจะบันเทิงกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมากันเป็นฝูงเลยทีนี้ ซัดซัดซัดยิงยิงโอ้โหนี่หน่วย Ranger นี่เวลายิงไปถือว่าเป้านิ่งมากเลยนะยิ่งเป็นถ้าเป็นหน่วย assault อะไรพวกนี้นี่แบบโอ้โหยิงแล้วเป้าบานชิบหายเลยนะ เดี๋ยวมันจะมันก็ตรงนี้แหละคุม RTS ไม่ถึงใจนะต้องมาเปิด first person แล้วไล่ยิงเองนี่บันเทิงกว่าเยอะโอ้โหกระจาย แหมไม่จบใช่ไหมนี่เจอเข้าไปบอกแล้วอย่ามาลองดีกับ Ranger โถไอพวกลูกกระจอกกระจอก จะมาเพิ่มอีกไหมเนี่ย กันไว้ก่อนแล้วกันลองดูปืนนี้บ้างดีกว่านี่ของโหดเลยนะป่าแลมโบ้นะ โหเป้าสั่นมากปืนค่อนข้างจะหนักนะแล้วก็เล็งไกลนะ นี่ไงโดนไปโดนไปโอ้โหของจริงนี่อันนี้ ยิงมันกว่าเยอะเลยสาดกระจายนะ อ้าว จบซะละกำลังยิงมันๆเลย เอาเราพวกไปต่อเรากำลังเสียเวลา เดินหน้าลุยต่อเลยแล้วกันในเมื่อเคลียร์ไปแล้วเพื่อนเรานี่ไปแบบไม่รอเลยเนี่ย โอ้โหภาพมันสวยฟุ้งฟริ้งจริงๆดูหญ้านี่แบบลอยผิวสวยงามมากเลย ดูเนี่ย นี่ขนาดเป็น RTS นะเนี่ยแต่ว่างานเขาเก็บละเอียดมากเลยดูอย่างหญ้าอะไรพวกนี้นี่ นะฮะศพนอนตาย ผ้าอะไรก็ไม่รู้นะ ขอคุยของหน่อยมีอะไรบ้าง โอ้โหกระเป๋ามันไม่มีอะไรเลยนะนี่มึงจ้างรับจ้างห้าร้อยมาโดนยิงตายอย่างเดียวปะเนี่ยพอดีเป็นตัวประกอบนะ ลองดูศพอื่นก็ได้อ่ะศพนี้อ๋อพอมีระเบิดบ้างโอเคแสดงว่ามันน่าจะแนวระเบิดพีชีพปะเนี่ย เฮ้ยเขาบอกให้เร่งนี่หว่าลืมไปเดี๋ยวเสียเวลาไปลุยต่อลุยต่อ เฮ้ยส่งกองกำลังมานะเป็นรถกระบะแล้วก็ คนหมวกแดงนะ น่าจะโหดกองนี้ มาเจอกันหน่อย ว่าแต่เจอไฮลักผีสิงอย่างนี้เอาอะไรไปดวลกับมันดีวะเนี่ย อ๋อรู้สึกว่าเราจะมีบ้องข้าวหลามโอ้โหซัดไปแล้วเต็มเหนียวเลย แหมยิงกันเพลินนะฮะเลื่อนยศกันใหญ่เลยทีนี้ อ่ะได้เวลาละลุย พวกเราอย่าให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราต้องพร้อมบุกเข้าไปเอ้ยอินโดนซุ่มโจมตีโอ้โหมีในบ้านมีในบ้านแอบอยู่อย่างนี้ต้องลงมือยิงเองจะได้รู้นี่ไงโดนเข้าไปโดนไหมไม่รู้งงเหมือนกัน สงสัยน่าจะม่องเท่งไปละเรียบร้อยเออตอนนี้ก็ถือปืนสกายด้วยนะปืนสวยมากโมเดล เอฟ พี เอส นะไม่น่าเชื่อว่าเกม RTS สามารถทำได้สวยขนาดนี้ ตอนนี้หน่วย Medi Evac กำลังรอคุณเคลียร์พื้นที่อยู่ก่อนที่จะมียานพาหนะแดงๆเข้ามาในพื้นที่นี้รีบจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมการอพยพได้เลยนะ โอเคนั่นหมายความว่าเรากำลังจะได้ช่วยเพื่อนแล้วเรากำลังจะกลับบ้านไปด้วยกัน โอเครับทราบครับผมไปลุย ข้างหน้าตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างแย่นะเขากำลังยิงกันอย่างดุเดือดมากเลยไปพวกเราขึ้นขบวนค่อยๆไป จะอ้อมมาตรงฝั่งนี้แล้วกันจะได้ช่วยเพื่อนสมทบยิงกันอีกทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรแปลกๆขึ้นที่มาเอ้ยรถบรรทุกโอ้โหเอามาทำไมคาร์บอมปะเนี่ย สงสัยจะเป็นคาร์บอมยิงด้วยโอ้โห ข้างบนนี้ก็ดวลกันดูเดือดมากเลย โอ้โหแดงเต็มแผนที่นี่ก็มีนี่ก็มีอันนี้เพื่อนของเราก็ตกอยู่ในอันตรายโอ้โหแย่ไปหมดสถานการณ์ตึงเครียดมากตอนนี้ และสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการ เอ่อ ลดความตึงเครียด นะเราจะไม่ไปช่วยเพื่อนตอนนี้แต่ว่าเราจะขอถ่ายรูปเซลฟี่นิดนึงนะนี่อ่าเป็นที่ระทึกนะครับเดี๋ยวเสียชีวิตไปจะไม่มีภาพร่วมกันนะป่าพวกเราลุย เดี๋ยวต้องค่อยๆอ้อมเข้าไปเอาตรงนี้ก่อน หลบอยู่หลังกำแพงตรงนี้เพื่อความ safety ปลอดภัยที่สุดนะ ตรงนี้มีระยะที่น่าจะยิงศัตรูถึงอยู่ นั่นแหละทหารยิงเราต้องสู้เพื่อปกป้องพวกพ้อง อ้าว ทำไมมันไม่มีใครตายเลยวะ อ้าวชิบหายยิงติดเนินนี่เองถึงว่านะ เนินนะงั้นเลยไอ้ที่ยิงยิงไปเมื่อกี้ถึงว่าทำไมมันยิงไม่โดนสักทีวะอ่ะไปบุก เพื่อนถอยกลับมาละงั้นเราบุกแทน อ๋อตรงนี้เพื่อนมันเคลียร์ให้หมดแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราขึ้นหน้าเลยดีกว่าไปสักตรงนี้เลยเออ โอเคบุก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  เข้าบ้านดีกว่านะน่าจะปลอดภัยกว่านะ นี่เรามาซุ่มยิงอยู่ในบ้าน อ่าโอเคแอบอยู่ตามหน้าต่างตามซอกประตูแล้วก็โผล่ไปยิงกับมันเพื่อความ safe ของเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรู้สึกหน้าต่างมันไม่ไม่ได้หันไปทางนู้นนะ อ่ะถ้างั้นออกไปลุยข้างนอกดีกว่า ไปพวกเราเป็นทหารมันต้องมีความกล้าหาญอย่าไปขี้ขลาดหลบอยู่ในบ้าน เราต้องออกไปเผชิญหน้ากับมันตรงๆ ถึงตอนนี้เพื่อนจะวิ่งนำไปแล้วก็ตาม เออ มองไม่เห็นเลยเลย น่าจะตายหมดแล้วนะโดนเพื่อนเราเก็บหมดแล้ว มาไม่ทันเขาทุกทีเลยอ่ะนั่นนั่นนั่นรถกระบะรถกระบะโอ้โหมาแล้วมาแล้วเรียบร้อย คนขับกลับไปเฝ้าล่างมะม่วงแล้วนะเห็นจอดนิ่งๆไม่ได้โดนไฟแนนซ์ยึดนะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เพื่อนของเราโดนลอบยิงแล้วเราก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะแต่ศัตรูมันยังส่งมาไม่หมดเลย มาเรื่อยๆไม่หยุดเลยตอนนี้ โอ้โหนี่รถก็ยิงได้นี่หว่าปืนกลก็มีครบมือทำไมยิงสู้เขาไม่ได้วะตอนแรกงงมาก โอ้โหมากันแค่นี้บอกเลยว่ากระจอกมากนะเสร็จหมด แอบอยู่หลังรถนี่โผล่ไปยิงเอา เป็นไงเป็นไงเรียบร้อยรู้สึกว่าพื้นที่จะเคลียร์แล้ว อ๋อโอเคจบแล้วจบแล้ว เออนี่แหละเราก็สามารถช่วยเพื่อนได้สำเร็จแล้วตอนนี้ แล้วรถที่ให้เรามาคุ้มกันก็มาถึงแล้วนะ อ่ะโอเคเขามารับคนเจ็บขึ้นรถละ เดี๋ยวอันนี้นี่คือหน่วยที่ส่งมานี่หว่าไม่ใช่คนเจ็บโทษทีพูดผิดนะ อ่าโอเคขึ้นรถไปแล้วเรียบร้อยภารกิจเขาก็สั่งให้เราไปขึ้นรถอีกคันหนึ่ง ให้ใช้ปืน เอ็ม เค สิบเก้า ในรถ เอ็ม เอ ที วี คันนี้นะ แปลว่ายังไม่จบนะอย่างนี้เราก็นึกว่าจบแล้ว โอ้โหข้างหน้ามีอะไร ท่านผู้การเราได้ส่งพิกัดในการอพยพแล้วแต่ตอนนี้เราถูกข้าศึกปิดล้อมเราจะต้องฝ่าด่านมันออกไปอย่างปลอดภัย โอเคได้เลยไม่มีปัญหาตอนนี้มีทั้งรถหุ้มเกราะแล้วแล้วก็ยังมีรถติดปืนใหญ่อีกนะไปพวกเราเคลื่อนขบวน จะมีเหตุการณ์ลอบโจมตีแล้วก็รถระเบิดอีกหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูปืนสิปุ้งปังปุ้งปังโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ปืนกลธรรมดานะรถเราเนี่ย เป็นปืนปืนใหญ่นะสี่สิบมมนะ แล้วเป็นแกเนตด้วยยิงระเบิดได้จัดไปบึ้มบั้มปุ้มนี่จัดจัดหนักรถรถกระบงกระบะเล่นให้หมด แหมคิดจะดักพี่มันช้าไปน้องแค่รถกระบะอย่าคิดจะมาทำอะไรได้นี่โดนไปโดน ไม่ยอมหลบขับปาดหน้าเฉยโอ้โหเจอกระบะอย่างนี้ในสังคมแบบนี้ นี่ยิงคันอื่นไปก่อนก็ได้อ่ะยิงให้หมด มาอีกไหม คนก็ยิงแถมให้หมดเรียบร้อยกระบะระเบิดไปแล้วโอเคไปต่อพวกเรา บึ้มไปอ่า เรียบร้อยกระสุนหมด reload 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 เพื่อนคุ้มกันหน่อยกำลัง reload อยู่ เดี๋ยวมีใครยิงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแถวนี้เรายังไปต่อไม่ได้เพราะว่ากระสุนหมดนะต้องให้เพื่อนช่วยยิงคุ้มกันให้ก่อนตอนนี้ นั่นไงมาอีกแล้ว บึ้มไป มาแล้วมาแล้วบึ้มไปกลับมาแล้วนะกระสุนของเรา แหมเรื่องยิงถล่มด่านนี่พี่ชอบนะในชีวิตจริงทำไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> ทำได้เข้าคุกไปแล้วนะ โอ้ถือว่ายิงกันดูเดือดมากจังหวะนี้หลบอยู่หลังนึงก็ไม่รอดมีอีกไหม ด้านหลังเพื่อนเราช่วยอยู่ โอเค จะไม่ทิ้งกันกลัวโดนลุมนะ นั่นกระบะโดนอือโดนไหมโดนไหมยิงไหม มีอีกนะข้างในพุ่มไม้ก็มา จบภารกิจเรียบร้อยสำหรับภารกิจแรกในการที่มาช่วยเหลือ เพื่อนเราที่ถูกลอบโจมตีนะฮะแล้วก็เอาตัวรอดหนีกันไปได้เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นค่าสถิติของเรา นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่เรามาเล่นกันแบบโหมดเนื้อเรื่องต้องบอกไว้ก่อนว่าในเกม Call to Arms เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นในโหมด Skirmish หรือโหมดที่เราปรับแต่งเองได้เล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้เราก็จะสามารถเล่นแบบฟรีๆได้เลยนะแต่ในโหมดเนื้อเรื่องนี้เราจะต้องเสียตังค์ซื้อเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะเล่น Call to Arms นะฮะก็สามารถไปโหลดได้ฟรีใน Steam นะครับส่วนเนื้อเรื่องนี่ก็เพิ่งจะเริ่มเป็นภารกิจแรกใครที่ไม่อยากเสียตังค์ซื้อนะครับก็มาดูเราได้นะเดี๋ยวเราจะเล่นในภารกิจต่อไปเรื่อยๆให้ชมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับกับช่องของ Zenzozay Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไอ้เม็ดแรกมันเป็นเกย์